สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในช่วง Man at Work ครับก็วันนี้นึกอยากกินปลาก็เลยนึกถึงซอสตัวหนึ่งครับชื่อซอส Viage หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Virgin Sauce ครับ ค่อนข้างเข้ากับอาหารซีฟู้ดมากเลยครับ เดี๋ยวขั้นแรกเลยนะครับเราจะมาทำมันฝรั่งก่อนนะครับวันนี้จะกินคู่กับปลาครับก็ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการต้มครับ เริ่มจากการที่เราหั่นมันฝรั่งก่อนนะครับเป็นชิ้น ไม่ต้องใหญ่มากครับพอดีคำ แล้วก็ใส่ไปใน หม้อต้มน้ำเนี่ยครับ ต้มมันฝรั่งเนี่ยให้เริ่มจากน้ำเย็น น้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยครับเสมอ เพราะว่าไม่อย่างนั้นถ้าใส่ ไปในน้ำร้อน ด้านนอกมันจะเละก่อนที่ด้านข้างในจะสุกระหว่างที่รอนี้เราก็จะมาทำตัวซอสนะครับ หั่นผักไว้ก่อนครับ นิ้วหั่นเป็นเต๋าก็ได้ครับประมาณนี้ปึ๊บ วันนี้ผมใช้มะกอกดำ เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับแล้วเพิ่มมิติใหม่ตัวมะกอกเนี่ยก็จะ ลูกเท่ากันหมดเลยนะครับเนื้อแข็งเฟิร์มนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเขาแกะเม็ดมาให้แล้วใช้งานง่ายครับสะดวกมากเลย Italian basil เนี่ยครับตัวนี้ก็จะเพิ่มความหอมนะครับ เดี๋ยวเขาจะแยกไว้ ก็ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะ ย้ายมาเป็นไฟเบานะครับเพื่อไม่ให้มันเละ เราก็จะมาเสียปลากัน เหมือนเดิมทุกครั้งครับซับให้แห้งครับ นี่ซับปลาแล้วสองด้านเราก็จะเริ่มปรุงนะครับเกลือพริกไทย ก็รอให้น้ำมันร้อนนะครับปรุงรสชาติ นี่กระทะเราร้อนได้ที่แล้วครับควันมาแล้วก็จะเริ่มลงปลาครับ เราจะมาจบด้วยใบไทม์เนี่ยครับ เพื่อให้มันมีกลิ่นไปที่ตัวปลาด้วยครับ เรียบร้อยนะครับก็จะเอาปลาขึ้นพักครับ ส่วนน้ำมันที่เกินเนี่ยครับเราก็จะเทออกนะครับเดี๋ยวเราใช้กระทะใบนี้ทำ มันฝรั่งต่อนะครับ ตัวมันเราก็จะ พักเอาไว้นะครับแห้งๆ เริ่มด้วยการใส่น้ำมันมะกอกลงไปในหม้อเนี่ยครับ น้ำเลมอนครับ จากนั้นก็ใส่พวกผักที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ครับแต่ว่าตัว herb อย่างตัว basil เนี่ยผมจะใส่ทีหลังสุดเพราะว่าไม่งั้นมัน ดำแล้วก็กลิ่นก็หายครับโดนความร้อน ตัวนี้เราจะเปิดไฟเบาๆให้มันอุ่นๆเฉยๆนะครับจะไม่ตั้งให้เดือด ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนิดหน่อยครับเสร็จแล้วก็ใส่ basil ลงไปนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ มาต่อกันที่มันฝรั่งครับ ระหว่างที่รอกระทะร้อนเราก็มาปรุงรส มันฝรั่งครับเกลือพริกไทยไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ ตอนที่เราต้มเราใส่เกลือลงไปในน้ำแล้วมันก็จะมีรสชาติเค็มๆอยู่หน่อยละเสร็จแล้วก็ตามด้วยเนยครับรอให้มันร้อนจัดๆนะครับแล้วก็ลง ปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับเดี๋ยวเรากลับด้านทีเดียวจบ แล้วจังหวะนี้ผมก็จะใส่ใบไทม์ลงไปเนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจัดลงจานได้เลยครับเริ่มจาก พระเอกของเราก่อนเลยครับปลาครับ แล้วก็จะมาตักตัวซอสเวอร์จินเราเนี่ยครับราดลงไป นี่เลยมันฝรั่งที่เราไปทำมาเนี่ยครับ โหระพานะครับหรือว่า Italian basil แล้วแต่เราชอบนะครับอันนี้ เรียบร้อยแล้วครับ สเต็กปลาหิมะซอสเวอร์จิ้นครับ
พลพรรคนักปรุง